เอาพี่น้องครับ สบายดียามแลง
มามาพี่น้อง
ไปยังกินนะนะ
มากินต้มข้าวเปียกหมูกรอบเหมือนกัน
กำลังว่าสิว่าต้มหยังมัน
ต้มข้าวเปียกจ้า
เออ เออนั่งอยู่นี่ภาพ ได้แพง
ไปซื้ออยู่ห้างเจ้ ห้างเจ้ขาวผม
ลุงเพิ่นว่ากินบ่ กิน
จะแม่นได้หลายหลายเนาะพี่น้อง
แล้วก็เบียร์ อืม
ห้างเรานะ
อ่านไหน
ห้างเจ้ขาว
โอ้ จะไปซื้อคนดีมัน
อืม ก็เอาหมากไปให้เรา มากุด พุทราจีนเราฝากซื้อ ก็เลยสั่งข้าวเปียกแล้วมากิน
อะไรเนี่ย
อืม นี่สิได้หมักนาวนี่ อืม กินแล้ว อืม อืม ใส่หมักนาวเลยพี่น้องเอ้ย มีหมักพริกเจียวน้ำนี่ อืม อันนั้นมันบ่ตอมเลยนะแมงวันบัดนี้
อืมฮ้อนเนี่ย
อืม อืมแซ่บนะ ลุงหน่อยเอาไปทางป่าเห็นอ่ะ
ช้างปลาใส่ น้องมันเขาจ้างเราบ่
ข้างหลัง ภาษา
กะทิ เจ้าของสวนเพิ่นอยู่เนาะ
อืมมา นางหอม เพื่อนมาเล่นน้ำน้อง
กูบ่เห็นมาเล่นพี่
คือเพื่อนมาเล่นน้ำน้อง เวลานั้นแหละโทรหาดีนัก คอยจะไม่ได้เห็ดหยังจะโทรหาอยู่เบิดมือเบิดเวน
คนมาจากความ อยากเล่นน้ำน้องเราอยากความนำ จากความไปเลยพี่น้อง
อืมแซ่บมากแซ่บ ซื้อมาให้มานานบ่กิน นั่งไปตัดยัง
หอมแก้วเด้ไม่ ถามเนาะ ยังกิน กินกันแล้วเจ้าบ่เห็ดเค็ม ข่อยซีมยามได้เจ้าเห็ดเคยเห็ดคือกันบ่ถู
เห็ดเค็มเตี้ยน้อย กินบ่ได้บ่
โอ้ กะเออกะเอ้ยแล้วในลุงน้อยเอ้ย <laughs> ตามอยู่หั่นล่ะ
กินอยู่อย่าเห็ดเค็ม
เออเฮ็ดโลด ว่าแต่เฮ็ดเข้ม อืม
เค็มแล้วกินบ่ได้
เราก็อยากเฮ็ดสู่ลูกกินนั่นแหละแต่ว่าเราเป็นคนเฮ็ดเค็ม ทางลุงน้อยเราเลยว่าก็กินอยู่คันแม่บ่เฮ็ดเค็ม <laughs> โอ้ยเฮ็ดเค็มมันกินบ่ได้เด้พวกเขากินบ่ได้อีหลีน่ะ คำว่าเค็มเนี่ย คันจางนี่ว่าเขาเติมได้แต่เค็มนี่เติมบ่ได้เด้ คือมันเลยเลยว่าซั่นซะ ขาดดีกว่าเกินเนี่ยเนาะเฮ็ดอาหารเนาะแม่น้องมนต์คันสิเว้า
อืม
ขาดนี่เขายังเติมได้แต่เกินเนี่ยคือจบเลย อะไร การแบ่เขาเจ้าล่ะบัด บักแดงน้อยข้อยเห็นมันจังสิไล่คักกันบ่เคยเห็นแบ่เนาะเออบักแดงน้อยเกินมา บ่เคยเห็นแบ่บักแดงน้อยไปยัง มันบักแดงน้อยบ่เคยเห็นแบ่เลยเนาะ
เคยเห็นแต่งัวละ
เห็นแต่งัว
งัวกับไก่
อืม พี่น้องเอ้ยขอกระสิขอโปรโมทช่องบ่าวเพชรสาวมนต์ขอนำเด้อพี่น้องเด้อมีคลิปลงคู่มือคือกัน YouTube บ่าวเพชรสาวมนต์ แล้วก็ Facebook ข่อยอย่าลืมเด้อสาวลาวบ่าวอีสานชื่อเฟซก็ได้ โปรโมทหมดปี เพื่อให้พี่น้องเห็นใจเบิ่งให้เด้อพี่น้อง Facebook ก็ได้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเพชรใหญ่รวยๆเลย Facebook อะ YouTube ทำ
ป้าพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แดงแดง <coughs> ข่อยน่ะมาคาละกินข้าว
แดงๆนะ
มาก็กินน้อยเดียวเนาะมันยิบมาย่อย
อืม อืม สามพ่อแม่ลูก
โอ้หักแขนเลย
ทำเมนูจี่ปั้นข้าวจี่ทาไข่กินบรรยากาศลมหนาวยามแลง
ใช่ว่าสิให้ชาวพันธุ์
เอาแล้วนี่นี่ มีพุทธเทปอยู่ มีว้าว
เอ้า ก็ว่าแล้วว่า ให้ชาวพันธุ์เด้อเออว่ะ
ไม่กินนี่นะแม่เจ้าไปหอม กินเผลอ ผู้ใดอะลี่อยู่นั่น
ข้าวแล้วบ่ไข่
<laughs> ว่าเดี๋ยวนี่ให้เบิ่ง
อืมมื้ออื่นก็เมื่อแล้ว อืม มาส่งปลาไม่เท่ามอนเฉย
ว่าเดี๋ยวนี่ให้เบิ่งโอ้ลุงพ่ออ้วนคักเลยเนาะ ลองเฮ็ดโลเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี่ให้เบิ่ง
ๆนั่น พี่หอมน่ะเห็นไหมเอาไปเก็บเอาไปเก็บ อืม
ของพ่อกับแม่ก็มาหน้าพ่อให้เอาลูกมันอยู่บ่ได้ มันก็ยอมเป็นไปพ่อเลยก็ได้มากับพ่อกับแม่แต่มาหน้าได้เป็นคนดีไป แล้วพ่อได้มาได้คืออยู่เนาะ แม่มันก็ไปแล้วสิ เก้านะ เอารวย
เผ็ดพี่น้องเอ้ย เอาโทรศัพท์ข่อยมาดู ข่อยสิใส่เวียกนะ
ไม่ได้
เอาละเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจ ทุกคำติชมเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตาม เฟซบุ๊ก นำแน่เห็นว่ากันได้
ถ้าเบิ่งก่อนมากิน
สวัสดีค่ะ
มันหลายบ่
ก็จะกินอยู่แหละยังบ่อิ่มปานใดดอกยังมันยาวอืม
เออเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นลังไม้มานั่นซะ